ครับผมสวัสดีครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้บ่าวไก่ก็มาอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เอามาหัดเอาจริงครับมื้อนี้เอาจริงลองเอาจริงเบิ่งครับ เขาในดงภาคสนามเอาจริงเลยครับมื้อนี้ เอาบักซิวคือเก่าครับ บักซิว นี่ตุ่มบักซิวครับบักซิวใส่เพนียดครับบักกันเพิ่ม เอาใส่ตุ่มครับ ก็สิเอาลงใกล้ๆกันคือเก่านะครับ ก็เอาแบบจริงๆแน่นะครับมื้อนี้ หามัน ได้เสียเลยนะครับหัดให้มันได้ไปนำ ซ้อมไปนำนะครับ นี่ครับไม้ นกก็หลายอยู่ครับขันหลายอยู่ ต้นแห้งๆหลาย ฝุ่นขันอยู่ดอนก็หลายตัวครับว่างหันบินออกจากแถวนี้ครับตัวหนึ่ง แล้วก็มันคู่ใส่กันอยู่นี่ตัวหนึ่งครับ ลองเอาจริงเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ใส่เวลาแหน่จักหน่อยนะครับมื้อนี้ ก็มาไกลเติบอยู่ครับ นกบ่เคย ขี่รถมานะครับก็ดิ้นแน่ เอาลองเบิ่งครับจังบ่เสียเวลาพี่น้องบ่าวไก่สิขึ้นใส่ต้นนี่ กกบกหน่อยตัวนี้ต่ำๆนี่แหละครับเดียวๆใกล้ๆหมู่นี่ แล้วก็สิเอาบักเพิ่มไว้ใกล้ๆนะครับครับถ้ารอติดตามเบิ่งครับอีกเทื่อนึงนะครับเด้อ ครับผมเอาบักเพิ่มไว้นี่นะครับบักเพิ่มเอาล่องลงดินครับมือนี่ บักสิวอยู่เทิงกันครับสิวอยู่ต้นนั่น ใส่บ่วงเขาได้แล้วซ้ำพี่น้องบักสิวมันเอิ่นเอาก่อนล่ะ นั่น เอิ่นไว้อยู่เด้อครับบักสิวก็ได้กำลังขึ้นครับ บ่ใกล้กะทิ ดักอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ ย่านไม่แนวมาหามันพี่น้อง ครับถ้ารอลุ้นกันเบิ่งครับ หาหมองหลบซ่อนก่อนครับจักสิซ่อนไสพี่น้อง เพิ่มก็อยู่นี่ครับ ครับแถวๆนี้นะครับถ้าติดตามกันเบิ่งครับผม ครับผม บ่าวไก่กันเขาหาที่พักเรียบร้อยนะครับที่ลี นะครับบักเพิ่มที่อยู่งาข้างบนนะครับ บักเพิ่มที่อยู่แถวงานี่ครับนี่ บักเพิ่มมาบักสิวพี่น้องหวยหลงจีบมาหลายตัวหลายก็หลงเนาะ นี่บักเพิ่มอยู่ใกล้ผมนี่ครับนี่อยู่ในดงนี่ ใกล้ผมนี่ครับ ถ้ารอติดตามชมมั้งครับว่า มันสิจับเฉลยได้บ่ รอลุ้นกันมั้งครับรอลุ้นกันพี่น้อง บักเพิ่มว่าในห้องเลยครับพี่น้องมาไกลหลายย่านบ่จักพี่น้อง ถ้ารอลุ้นกันยาวๆครับพี่น้องคลิปนี้ เทื่อมีลุ้นเนาะครับเนาะ ยังเอิ้นเอาอยู่พี่น้องบ่ได้มีนกมาหามันเลย รอลุ้นกันเบิ่งครับ เบิ่งแมงวันไว้ก่อนพี่น้อง เสร็จพี่น้องครับ ได้รุ่นแล้วครับได้รุ่นแล้วพี่น้องไปเบิ่งกันครับ บัก สิวเฮ็ดแล้วครับบักสิวเฮ็ดแล้วพี่น้องผม เพนียดลั่นทับรถว่างันนี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเบาไก่ออกจากข้างก่อน นะครับไปเบิ่งครับไปเบิ่งไปเบิ่งผมว่าแล้วว่าสิได้ไม้ตัวอยู่มื้อนี้ บักสิวเฮ็ดแล้วครับบักสิวเฮ็ดแล้วพี่น้อง สิวเอาจริงเจ้าสิวเอาจริง นั่นครับหอยโอนต้นเลยครับพี่น้องผม บักสิวคู่อ่างเสยเลยครับผมว่าบักสิวบ่แม่นคู่อ่างคู่อ่างเสยเลยครับ เสร็จหัวหอยแล้วครับเดี๋ยวผมขึ้นไปเอากันเด้อพี่น้องเด้อจังถ่าติดตามอีกทีนึงครับผม นั่นครับผม มันจับอยู่งาโกโดนั่นครับมันมาหอนงานั่นบาดนี้ก็เข้าไปหัน เพราะว่าผมเอาบักเพิ่มไปซื้อกลางๆนะครับ เสร็จปั๊บโหลดพี่น้องมาเบื้องบาทนี่ มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ยบักเพิ่มเพราะว่าบักอันสิวโอ้ยหลงสนุกพี่น้องนี่เฉลยบักสิว ลายแรกของชีวิตครับผม เบาไก่ว่าแล้วสิได้เอาจริงอยู่มื้อนี้ โอ้อันนี้ก็ใหญ่พี่น้องนี่ นะ เบิ่งขาดู พ่อใหญ่ก็บ่ได้ยินเสียงครับจักเป็นเสียงแนวใด เสียงโยนบ่ได้ยินได้ยินแต่เสียงคูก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 ูใส่กันบ่หลายบาท บักเพิ่มอยู่หั่นครับบักเพิ่มก็เอิ้นเอาอยู่ครับนั่น บักเพิ่มก็ฮัดเอิ้นเอาอยู่ครับเอาเพิ่มลงดิน อีกบ่โดนมือ กะว่าลงดินจับดินมันแล้วบ่าวไก่ก็สิอั่น ล่ามขาครับ จะเฮ็ดเป็นนกต่อดินเลยครับเป็นนกต่อดินเสียงน้อยครับ เพิ่มเอาแม่เพิ่ม กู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 เอาแม่ลูก บักสิวหมานแล้วครับพี่น้องมือนี้สิวหมานแล้วโอ้ฝีมืออยู่เด้ครับน้องสิวเนาะ เจ้าสิวเจ้าสิวฝีมือ ไข่ของหมออยู่ครับไข่ของมันอยู่ คู่ก็ดีที่แรกผมว่าบ่แม่นคู่อ่างเด้พี่น้อง สัตว์ใส่บักสิวบักสิวเป็นคู่อ่างเลยครับ ถือเห็นบ่ลูกเห็นบ่ นี่เห็นบ่ลูกแล้วนี่นี่นี่ละนี่นี่นี่ เอาไหมลูกเอาไหม นั่นสิวกือกือเอาละพี่น้อง เอาไหมลูกเอาไหม นี่นกขาวนี่เอาไหมนี่นี่นี่ คู่เอาไหมลูกคู่เอาไหม นั่นได้ผลแล้วเด้อครับบักสิวเฮ็ดเอาแล้ว คู่ลูกคู่เอา สิคู่อยู่เด้อพี่น้องต่อฟังเด้อ เอาไหมลูกเอาไหม เอาไหมเอาไหมไว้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  กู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  นี่นี่เอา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 นี่เอาเอาเอา เดี๋ยวเอาครับเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาให้มันขึ้นมันสูเนาะครับเนาะ หมานครับพี่น้องผมขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมไม่หลายเด้อครับ ที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ มาล่อรุ่นล่อเหรียญน้ำกันครับหมานจนได้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานผมไปกะมันมีอยู่กรอกมันก็เอื้อนเอาอยู่ครับ มื้อวานก็เอื้อนเอาอยู่ เอื้อนเอานกปลากับบ่สู่แต่ว่าก็เป็นผลดีสำหรับบ่าวไก่ครับผลดีสำหรับนกต่อ ที่ มันบ่สู้ บาดนี้พ่อนกต่อเฮาได้ใจพ่อนกต่อเฮาเริ่มสู้บาดนี้ซ้ำนึงมันก็ เอื้อนเอาแล้วครับพี่น้อง นั่นคนหญิงนี่มีแต่สิสู้เลยครับบาดนี้ ได้ใจนะครับแต่ว่านนี่ แนวแซมเพนียดบ่าวไก่ก็บ่ได้ออกพี่น้องแต่ว่านใส่ของเก่ามาเลย เพิ่มมาอยู่พุ่นนะครับแอคชั่นเพิ่มมาแม่เพิ่มกูกู กูกู กูกู ผมหันมันคูเอาอยู่ครับมันหันเอินเอาอยู่ นกขาวใหญ่ครับนกตัวนี้ แต่ว่าบ่าวไก่บ่ได้ยินเสียงมันก็สิเป็นนกเสียง กลางๆมั้งครับเบิ่งเบิ่งลูกเบิ่ง เบิ่งเบิ่งพอเบิ่งเบิ่งเบิ่งพอเบิ่งเบิ่ง เบิ่งหูดังครับพี่น้อง เบิ่งพอเบิ่งครับ หูดังก็ ร่วงอยู่ครับ แต่ว่าเป็นนกปลายปีกแหลมๆครับพี่น้องปลายปีกนี่ สนับปีกนี่แหลมๆสำหรับมือใหม่เนาะ นี่แหลมๆมันบ่เป็นนกปลายปีกม่นๆพี่น้องนี่ มันจะเป็นแหลมๆ แหลมๆก็บ่อยากเลี้ยงแล้วเนาะครับพี่น้อง เป็นแหลมๆ ขาแข็งกะ เป็นขาปอกครับ ปอกอ้อมขาเลย บ่มีซับเลยครับ โฟกัสบ่ละกล้องก็เลย ปอกเบิดครับปอกเบิดจุดเลย แต่ว่ากัขาสั่นอยู่ครับเบิ่งเป็นนกขาสั่นอยู่เบิ่ง ตะเกียบคนคือห่างแต่ละ ตะเกียบคนก็ห่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ห่างอยู่ อาจสิเป็นนกแม่นะครับตัวนี้มันพอมันห่าง ผิดปกติอยู่อาจสิเป็นนกแม่เข้ามา สู่กัน สู่นกผู้เพราะมันเป็นเสียงหน่อยๆ เดียวๆ ตอนมันคูใส่กันนะครับลายข้อโอ้ยเม็ดบักใหญ่พี่น้องนี่ลายข้อสอยข้อครับ เม็ดแบบใหญ่ครับ ลายข้อเม็ดใหญ่เลยครับ สิวครับสิวลายข้อหน่อยๆมุนๆมีขนแมวนำเลยครับบักสิวสังเกตเด้อครับเด้อบอนลายข้อมันครับเด้อ สังเกตเบิ่งจะมีขนซ่อนขนแมวขนหน่อยมัน ภาษา นกก็ว่าขนแมวเนาะครับเนาะ คันนกป่าสู่มันก็หมานเบิดล่ะครับพี่น้องเว้าว่าคือว่าอันนี้ก็ได้ แต่ว่าค่าลมก็ เป็นต่ออยู่ครับค่าลมนี่ คันนกตัวใดค่าลมดี เอิ้นหมู่เข้ามาออยเอาเรียกเอาซ้ำกันกับเฮาจีบสาวน่ะพี่น้อง เว้านำเพิ่นดีๆเพิ่นก็มักเฮาคันเว้านำเพิ่นร้ายแหน่เพิ่นก็โอ๊ยปัดดากไวๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะเชอะฉันไม่สนใจเธอหรอกว่าสิว่าเด้เนาะพี่น้องเนาะ คันเว้านำเพิ่นม่วนๆแม่นขี้ร้ายแหน่เพิ่นก็มักเฮาเด้เนาะพี่น้องเนาะ คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองว่าซั่นเบ้ยเฮ้อ หมานๆครับพี่น้องมื้อนี้หมานๆนำกันเป็นแรงเชียร์แรงใจบ่าวไก่นะครับหัดนกบักสิวครับกับบักเพิ่มครับ เอานกมาฝึกมาหัดนี่แหละครับพี่น้องวิธีการฝึกนกหัดนก สำหรับมือใหม่นะครับ กะ วิชาของอาจารย์ หลายๆท่านก็ถือว่าเป็นวิชาที่ให้ความรู้กับบ่าวไก่บ่าวไก่ขอบคุณ อาจารย์หลายๆท่านเด้อครับที่ให้ความรู้บ่าวไก่มา ให้บ่าวไก่ได้มีวิชา การต่อนก ฮู้จักหลักการ ฮู้จักวิธี มีบินมาอีกก็ได้พี่น้อง เอาขึ้นคอนเก่าบ่ครับ เอาแม่นขึ้นคอนเก่าอีกบ่น้อ หัดนกไปนำ เอาครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ มันสิยาวเกินไป บ่าวไก่สิหาหม่องใส่อีกก่อน เพราะว่ามัน ตัวนี้มันถืกเลย มันมาเร็วอยู่ครับ เพราะว่านกต่อก็ฝึกก็บ่ทันได้พอปานใดนะครับ สิเอาเขี้ยวเขาอีก ให้มันแน่นๆ เข้าไปอีกนะครับ ให้มันโก่งๆ กว่านี้ ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง บ่าวไก่สิหาหม่องใส่อีกก่อน จั่งสิอวยออกเมือ ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อครับ ร่ำๆ รวยๆ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับ สวัสดีครับผม หมานๆ ครับพี่น้องคลิปนี้ เดี๋ยวบ่าวไก่สิใส่อีกจักหม่องซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ารอชมรอติดตามครับผม